โอเคครับ ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ CrosMix และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราอยู่ในส่วนของ map Grand Piece Online กันนั่นเอง เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเป็นในส่วนของอาวุธใหม่ทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับในอัปเดต สิบเอ็ด แล้วก็จะรีวิวเป็นในส่วนของ SET SUNKEN กันด้วยนะครับคุณผู้ชม ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นในส่วนของเซต SUNKEN กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าไอ้เจ้าชุดตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยครับสามารถหาได้จากการตกปลาเท่านั้นนะครับ เป็นระดับ legend นี่จะเป็นชุดตัวนี้เลย ส่วน stat เนี่ยก็คือตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นในส่วนของหมวกนะครับ ก็เป็นเซตเดียวกับของมันเลยนะครับ หาได้จากการตกปลาเช่นเดียวกันนะครับ stat ก็ตามนี้เลย แล้วก็เจ้าเซต SUNKEN เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร passive อย่างหนึ่งก็คือมันจะเพิ่มเกราะให้กับเรานะครับ เหมือนจะเป็น เกราะลด damage มั้งผมไม่ชัวร์นะครับ มันเพิ่มมา หนึ่งร้อย นะครับนี่เอฟเฟกของมันเนี่ยจะเป็นตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จากที่ผมสังเกตแล้วเนี่ยเราใส่แค่เสื้อก็พอนะครับคุณผู้ชมมันจะมี passive ตัวนี้เข้ามา ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใส่หมวกก็ได้ จากที่ผมไปลองมานะณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ครบเซตก็ได้นะครับ ใส่แค่เสื้อของมันก็พอนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าโล่ตัวนี้เนี่ยสามารถกัน damage ได้แค่ หนึ่งร้อย นะครับ มันจะเรียกว่าลด damage มั้งที่น้องผมบอกนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่ามันมีค่าโล่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับคุณผู้ชม ส่วนหน้าตาโมเดลของชุดเกราะเวลาตอนใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงอีกริดเลยนะคุณผู้ชมจากเรื่อง Solo Leveling อ่ะ ซึ่งชุดมันดีไซน์ออกมาเท่นะ มันเหมือนเป็นอัศวินเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับ ไอ้เจ้าโล่ของชุดนี้เนี่ย passive อะที่มันจะให้กับเรานะครับ มันจะ cooldown ประมาณ หนึ่ง นาทีนะ มันถึงจะให้โล่กับตัวละครของเรานะครับ แล้วก็ชุดตัวนี้อ่ะตามจริงผมมองว่ามันมันดีนะ แต่จากที่ผม ไปทดลองใช้ในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ไปเปรียบเทียบดูกับชุดอื่นๆน่ะ คือชุดเนี้ยมัน ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคุณผู้ชม แต่ยอมรับนะว่าดีไซน์กับโมเดลของชุดเนี่ยมันเท่ แต่ว่าในส่วนของ stat ของเสื้อมันไม่ค่อยดีครับ แน่นอนว่าไอ้โล่ที่เพิ่มเข้ามา หนึ่งร้อย อ่ะ ใช่มันอาจจะหวือหวานั่นแหละ แต่ว่า มันไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมให้น้องเนี่ยมาลอง test ให้แล้วนะครับ คือให้น้องตีไป เอ็ม วัน เนี่ยสองทีโล่ก็แตกแล้วนะครับคุณผู้ชม คือผมคิดว่าจริงๆอ่ะเสื้อมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับในส่วนของเสื้อนะ แต่ว่าในส่วนของหมวกอ่ะอันเนี้ยใช้งานได้ หมวกอ่ะมันบวก stat ดีอยู่ เพราะว่ามันมีในส่วนของ stamina regen ตั้ง สี่ เลย เออ มันใช้งานได้นะครับในส่วนของหมวก ส่วนเสื้อผมไม่ค่อยแนะนำเอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยสงสัยแต่ว่าไม่สามารถทดลองได้ เพราะว่าผมอ่ะกินผลน้ำแข็งอยู่ สิ่งที่ผมสงสัยก็คือมันจะเพิ่มโล่ไหม ถ้าเกิดว่าเราเอาเซต SUNKEN เนี่ยไปลงในน้ำซึ่งผมไม่สามารถทดลองได้เว้ย เพราะว่าผมอย่างที่บอกไปว่ากินผลน้ำแข็งอยู่ ซึ่งถ้าใครมีเซตนี้แล้วไปลองลงในน้ำดูถ้ามันเพิ่มเนี่ยก็สามารถมาบอกผมได้นะครับ แต่ว่า ผมเนี่ยไม่สามารถทดลองได้อย่างที่บอกไปว่ากินผลน้ำแข็งอยู่นั่นเอง ส่วนโล่อย่างที่บอกนะครับในปัจจุบันที่ใส่อยู่เนี่ยมันเพิ่มมาแค่หนึ่งร้อยนะครับ ส่วนลงน้ำเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับ อันนี้เป็นแค่ความคิดเฉยๆ แต่ว่าไม่สามารถทดลองให้ได้ ถ้าใครไปทดลองแล้ว แล้วมันได้ผลอะไรยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองกันดีกว่าว่าโล่เนี่ยมันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ อ่ะ รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สาม รอบที่สี่ ต่อไปก็รอบที่ห้าครบ combo พอดีนะครับ ก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยพอดีนะครับคุณผู้ชม มันตีทั้งหมด ยี่สิบห้ารอบ แล้วก็รอบละสี่ damage เท่ากับว่าหนึ่งร้อยพอดี สรุปว่าส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำว่าชุดโรเจอร์ก็ยังคงดีกว่าส่วนตัวนะ ณ ณ ตอนเนี้ยจากที่เปรียบเทียบให้ดูนะตอนนี้เลยผมคิดว่าโรเจอร์ยังไงก็ยังดีกว่าชุดไอ้เจ้า Sunken อยู่ดี ไอ้เจ้าชุด Sunken เนี่ยใช่ผมรู้สึกมันว้าวมากนะสำหรับโล่ที่มันให้มา แต่ว่าโล่มันอะให้มาน้อยไปหน่อย มันให้มาแค่หนึ่งร้อยนะครับ คือถ้าให้ไปเทียบกับคนที่เล่น พี วี พี หรือว่าฟาร์มบอสอะไรอย่างเงี้ย คือโดน skill สักหนึ่งร้อย damage อะมันก็หายไปแล้วอะแถม stat ของเสื้อมันก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับคุณผู้ชม ผมก็อย่างที่บอกไปยังไงโรเจอร์ก็ยังเป็นชุดที่ The Best อยู่ดี ส่วนในเซต Sunken เนี่ยที่ดีที่สุดผมก็ให้เป็นหมวกมันนะ เพราะว่าหมวกมันบวก stat ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของเซต Sunken นั่นเองก็สามารถไปตกปลาหากันได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของอาวุธเคียวตัวนี้นะครับ สามารถหาได้จากอีเวนต์ฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณผู้ชม วิธีการหาเนี่ยก็คือใช้ลูกอม ห้าร้อย candy นะครับในการแลกนั่นเอง อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูเป็นในส่วนของโมเดลกันก่อนเลยดีกว่านะครับ โมเดลเนี่ยผมให้เลยนะครับ สิบเต็มสิบ โมเดลสวยมากๆ ถ้าบล็อกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนเปิดฮาคิก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะไม่มีออร่านั่นเองอ่ะจะเป็นฮาคิเฉยๆ คราวนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะ stat ก่อนก็แล้วกัน stat ของเจ้าดาบเคียวเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่า sword นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่า stat cap เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าจะอัพไปแค่ แปดร้อย ก่อน เอ็ม วัน นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า damage นะครับ ตีทั้งหมด ห้า ที ต่อไปจะเป็น skill E นะครับ จะเป็นการทุบลงไปนะครับ สร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ skill R นะครับ damage ทั้งหมด สาม hit นะครับ ก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า damage นั่นเอง อ่ะ นี่ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของเคียวนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ว่ามี skill ไหนเนี่ยที่มันกาแตกบ้างนะครับ เริ่มจาก skill E ก่อนเลย โบะเข้าไป ก็กาดแตกนะครับคุณผู้ชมสำหรับ skill E ส่วน skill R ก็การ์ดไม่แตกนะครับสำหรับ skill นี้ แล้วก็ skill E ของเคียวเนี่ยมันจะไม่โดนขัดแอนิเมชันด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมผมโดนต่อยมันก็ยังทำแอนิเมชันอยู่นะครับ ก็สามารถสร้าง damage ได้ถึงแม้ว่าจะโดนต่อยก็ตาม มันจะไม่โดนขัด skill นั่นเอง ส่วน combo ของเคียวเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ โปะเข้าไป แล้วก็ตีต่อ แล้วก็ตามด้วย skill E นะครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้ที่ผมพอจะ combo ให้ดูได้นะครับ ตามจริงเนี่ยตอนที่เรากด skill E ไปนะครับ มันจะมีแอนิเมชันนิดนึง ผมคิดว่าศัตรูอ่ะเขาน่าจะ dash หนีไปได้นะครับ ถ้าเราเอาไป combo คู่กับพวกหมัดหรือว่าผลเนี่ย มันก็น่าจะต่อเนื่องได้มากกว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวรออีกรอบนึง โปะเข้าไป ฟึบ แล้วก็ตามด้วย E โปะ อ่า อย่างนี้ก็ได้นะครับ dash ไปแล้วก็ไป E เสียบ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ คือ skill E อ่ะมันแอนิเมชันออกค่อนข้างที่จะช้านะครับ เหมือนมันชาร์จแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยทุบลงไปนะครับ จังหวะนั้นผมคิดว่าถ้าต่อสู้กันจริงๆ เขาก็น่าจะ dash ออกไปได้นะ ยังไงถ้าใครชอบอาวุธเคียวชิ้นนี้นะครับ ก็สามารถไปลองฝึกกันดูได้นะครับ ส่วนตัวผมให้เคียวเล่มนี้นะครับ โมเดลสวยมากๆ แล้วก็ skill เนี่ยใช้งานได้ดีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นอาวุธในอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยนะครับ แนะนำว่าให้หามาเก็บเอาไว้ อาวุธต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของสมอเรือตัวนี้นะครับคุณผู้ชม ก็หลายๆคนเนี่ยถามบ่อยมากใน stream นะครับว่าสมอเรือตัวนี้หาจากไหน วิธีการหานะครับก็คือไปตกปลานั่นเองนะครับ ส่วนหน้าตาโมเดลเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าบล็อกนะครับก็นี่อย่างนี้เลย โมเดลเนี่ยสวยมากๆเลยนะ ผมให้เลยนะครับ สิบเต็มสิบ ส่วนนี้จะเป็นตอนที่เปิดฮาคินะครับ ก็ไม่ได้มีออร่าดาบนะครับ เป็นแค่ฮาคิเคลือบไปเฉยๆ ส่วนตอน เอ็ม วัน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับดาบสมอเล่มนี้ แล้วก็เจ้าสมอตัวนี้นะครับ คือมันต้องใช้ค่า strength นะครับในการอัพ มันถึงจะปลดล็อก skill ให้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลอง เอ็ม วัน ให้ดูนะครับ ว่ามันต้องใช้ค่า strength นะครับ นี่เห็นไหม ตอนนี้ผมอัพเป็นค่าซอสอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าอยากให้มี damage เนี่ย เราต้องอัพเป็นค่า strength นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะอัพสัก แปดร้อย ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเอามาทดสอบในคลิปวิดีโอนี้ damage เอ็ม วัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทั้งหมด สองร้อยสิบ damage นะครับสำหรับการ เอ็ม วัน ต่อมานะครับ skill E จะเป็นการล็อกเป้าใส่ศัตรูนะครับ จะทำ damage ทั้งหมด สองฮิตนะครับ รวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม damage นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เจ้า skill E เนี่ยมันเป็น damage หมู่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย มันจะโดน damage ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ skill นี้เนี่ยมันกาแตกด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ skill R เนี่ยจะเป็นการขว้างสมอเรือออกไปนะครับ หาศัตรูแล้วก็ดึงศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเรานะครับ ดึงมาแล้วเราสามารถที่จะ เอ็ม วัน ต่อได้เลยนะครับคุณผู้ชม ส่วน damage เนี่ย จากที่ผมสังเกตแวบๆเหมือนจะแอบน้อยอยู่นะ แต่ว่าแลกกับการที่มันสามารถดึงศัตรูเข้ามาหาเราได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าดึงสักทีเดียวนะครับ มันเหมือนกับว่าเราอ่ะก็ไปหาศัตรูด้วย แล้วก็ดึงศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเราด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู damage skill R กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ แปดสิบสาม นะครับคุณผู้ชม ถือว่า damage เนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะ แต่ว่า skill ของเขาอ่ะมันมีความสามารถก็คือสามารถที่จะดึงศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วก็ เอ็ม วัน ต่อได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันใช้งานยากไปหน่อยอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอศัตรูแบบจริงๆอ่ะ คือเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆให้เราดึงไปง่ายๆไง ดังนั้นวิธีการใช้เนี่ยมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับ skill R แล้วก็เจ้า skill R เนี่ยสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบกันอีกทีว่ามันจะกาดแตกไหมนะครับสำหรับ skill E เนี่ยกาดแตกแน่นอนนะครับ ต่อมา skill R นะครับ ก็กาดไม่แตกนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ทั้งสอง skill เนี่ยเราสามารถที่จะ perfect block ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม คราวนี้เดี๋ยวมาลองกันนะครับว่าถ้าศัตรูเนี่ยอยู่พื้นที่ต่างระดับเนี่ย skill E นะครับมันจะไปถึงไหม ถ้าศัตรูอยู่พื้นที่ประมาณนี้เนี่ยก็ยังโดน damage อยู่นะครับ ต่อมานะครับอีกระดับหนึ่ง ก็ยังโดนอยู่นะครับสำหรับพื้นที่ประมาณนี้ คราวนี้สูงขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะโดนไหม อ่า ก็ยังโดน damage นะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมจะเอาขึ้นแบบว่าพื้นที่สูงๆเลยก็แล้วกัน โปะเข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้ มา เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าระดับนี้เนี่ยมันจะถึงไหม โอเค สรุปไม่ถึงนะครับ ถ้ามันสูงระดับนี้ ตามจริงมันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ เราแค่กระโดดแกปโปะแค่เนี้ยมันก็หลบ skill E ได้แล้วนะครับ ส่วนเวลาตอน combo ก็น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ E ไป จากนั้นก็รอเขาตกลงมาแล้วก็ตีต่อ แล้วก็ตามด้วย R แล้วก็ตีต่อ อ่ะ combo ก็น่าจะประมาณนี้แหละที่มันใช้ได้นะครับ ตามจริงถ้า พี วี พี จริงๆเนี่ยคือ skill อ่ะมันไม่ได้ใช้ง่ายขนาดนี้หรอก เพราะว่าศัตรูอ่ะถ้าคนเขาเล่น พี วี พี เก่งๆอ่ะเขาจะเล่นพิวมากๆนะครับ หรือไม่อีกวิธีนึงก็ skill E ไปนะครับ หลอกให้ศัตรูเนี่ยกระโดดเสียแกปโปะก็ได้ แล้วเราก็ตีต่อ จากนั้นก็ตามด้วย R นี่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอน พี วี พี จริงๆอ่ะมันจะมีหลอดแกปโปะอยู่นะ เราจะสามารถแกปโปะได้แค่ ห้า ครั้งนะครับ ตอนที่เราติดอินอยู่เนาะ ยังไงถ้าใครชอบอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถที่จะไปลองฝึกแล้วก็ลอง พี วี พี กันได้นะครับ ผมว่าอาวุธชิ้นเนี้ยถึงมันจะเล่นยากก็จริงแต่ว่า ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะ ผมว่ามันสนุกเลยเว้ย คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองให้คะแนนกันดีกว่า ผมว่าสำหรับโมเดลอ่ะผมให้เลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ ส่วนเรื่องการใช้งานในการฟาร์มบอสเนี่ยผมว่าให้สักประมาณ หก ก็แล้วกัน skill มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า skill E เนี่ยมันก็ใช้งานได้อยู่ ผมก็เลยให้แค่ หก ก็พอนะครับ ส่วนเรื่องการ พี วี พี เนี่ยผมว่าถ้าคนเล่นเป็นแล้วก็เล่นเก่งจริงๆอ่ะผมว่าให้ไปเลย สิบ เต็ม สิบ ต่อมานะครับอาวุธชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นอาวุธของ Smoker นั่นเองอ่ะหน้าตาโมเดลเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็สามารถตี drop ได้จากบอสสโมกนะครับที่เกาะโลกทาวอันนี้ก็จะเป็นตอนท่าบล็อกนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อมาเปิดฮาคินะครับ นี่ก็เป็นการเคลือบฮาคิเฉยๆนะครับ ไม่มีออร่าอะไรนะครับ ตอน เอ็ม วัน เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดาบตีค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะ ส่วน stat เนี่ยมันใช้ในส่วนของ strength นะครับคุณผู้ชมสำหรับดาบสโมเกอร์มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า damage เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวดาบเนี่ยมันตีไวมากๆเลยนะ นี่ เอ้ย เอาว่ะ ดาบนี้แม่งเอาเรื่องอยู่นะ ในส่วนของ skill E นะครับ จะเป็นการเสียบศัตรูไปนะครับ นี่ อย่างนี้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะตีต่อได้เลย skill E เนี่ยเราต้องใช้ในระยะใกล้นะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ skill R จะเป็นการกระโดดนะครับ แล้วก็เสียบลงไป นี่ทำ damage ประมาณนี้นะครับ ผมว่าดาบเล่มเนี่ยทุก skill อ่ะมัน combo ได้หมดเลยเว้ย คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า skill เนี่ยมันจะการ์ดแตกไหม skill E การ์ดไม่แตกนะครับคุณผู้ชม ส่วน skill R นะครับ โอเค skill R การ์ดแตกนะ แล้วก็ skill E กับ skill R เนี่ยมันสามารถที่จะ perfect block ได้ทั้งสอง skill เลยนะครับ combo skill เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็เสียบ ทุบลงไปแล้วก็ตีต่อนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย R นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ dash เนี่ยไปตีต่อได้ อ่า ก็จะประมาณนี้สำหรับการ combo ของดาบนะครับ ผมว่าดาบสโมกอะแม่งเล่นง่ายที่สุดในอัปเดตนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น skill ต่างๆอะคือมันเล่นง่ายมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนดาบสโมกเนี่ยมันจะตีเข้าหลอดโลเกียด้วยนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดฮาคิเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับดาบเล่มนี้ มาเดี๋ยวเรามาลอง combo กันอีกสักรอบนะครับ แล้วก็ตามด้วย E โบะเข้าไป แล้วก็ตามด้วย R แล้วก็ตีต่อ นี่ประมาณนี้นะครับ ผมว่าดาบเล่มนี้อย่างที่บอกไปว่า combo ง่ายมากๆนะครับสำหรับดาบเล่มนี้ แล้วก็จะเสริมให้อีกสักนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กินผลสโมกเข้าไปเนี่ยแล้วเล่นคู่กับดาบเล่มนี้นะครับ มันจะทำให้ skill ของดาบเนี่ยแรงขึ้นนะ แล้วก็ skill E นะครับ ถ้าเราเสียบไปเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งฮิตใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรากินผลสโมกเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็น damage สองฮิตนะครับ เป็น damage ตอนเสียบแล้วก็ตอนที่เราทุบฮิตสุดท้ายเป็นตอนที่ stun นั่นแหละมันจะเกิด damage ด้วย ส่วนสกิล R เนี่ยมันเหมือนจะเพิ่มแค่ damage เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมสำหรับดาบ Smoker เนี่ยผมแนะนำนะว่าให้หามาเพราะว่าเป็นดาบที่เล่นง่ายที่สุดแล้วในอัปเดตนี้นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของที่มาใหม่ในอัปเดตนี้นะครับ จะเป็นพวกอาวุธสามชิ้น แล้วก็ชุดเซต Sunken นั่นเอง ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนเนี่ยมันผิดพลาดไปยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าโมเดลด้วยนะครับ ที่เอาของในอัปเดตนี้เนี่ยมาให้ผมได้ทำคลิปรีวิวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม